ECB นะครับซึ่งก็เป็นธนาคารกลางที่หนึ่งนะครับที่ทั่วโลกเนี่ยเขาจับตามองกันว่านโยบายการเงินเนี่ยเขาจะทำยังไงต่อไปสำหรับ FED นะครับที่เขามีการประชุมกันในสัปดาห์นี้เนี่ยตลาดเนี่ยไม่ได้คิดแล้วว่า FED จะลดหรือไม่ลดแต่เขากำลังคิดว่าจะลดเท่าไหร่นะครับ
สำหรับ ยู เอส Election หรือการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งปีนี้ครับจะเป็นปีอีกปีที่สำคัญมาก
ว่าถ้าเรามีโรคประจำตัวเนี่ยเราสามารถทำประกันสุขภาพได้ไหมประกันเนี่ยจะรับประกันเราหรือเปล่าหรือว่าจะมีการยกเว้นหรือว่ามีเงื่อนไขเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ
คำตอบคือ
คือโรคไตเรื้อรังเนี่ยหรือว่ายังไงก็ตามเนี่ย ไม่ควรรอจนมีอาการ คือถ้ามีอาการชัดเจนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเข้าระยะหลังๆเวลาจะเป็นระยะสี่ระยะห้าซึ่งบางทีมันแก้ไม่ทัน
และนี่คือ The Advisor อี พี ที่ สี่สิบ ครับ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็ต้องเรียกว่ามีการประชุมของธนาคารกลางของยุโรปนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า ECB นะครับซึ่งก็เป็นธนาคารกลางที่หนึ่งนะครับที่ทั่วโลกเนี่ยเขาจับตามองกันว่านโยบายการเงินเนี่ยเขาจะทำยังไงต่อไปดอกเบี้ยจะลดไหมนะครับจะลดเท่าไหร่เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเป็นอะไรที่ทั่วโลกนะรวมถึงตลาดหุ้นเนี่ยให้ความสำคัญกันอย่างมากเลยครับ
ใช่แล้วครับ โดยเฉพาะนักลงทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนะครับ เขาก็หวัง easing หรือหวังการผ่อนคลายนโยบายการเงินที่เพิ่มขึ้นของภูมิภาคสำคัญสำคัญ ซึ่งยุโรปก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ และสิ่งที่เราเอามาฝากอีกเรื่องหนึ่งครับ แน่นอนครับ ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับ ยู เอส Election หรือการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งปีนี้ครับจะเป็นปีอีกปีที่สำคัญมาก เพราะว่าจะเปลี่ยนผู้นำไม่เปลี่ยนนโยบายจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะครับ
อืม
เราต้องตามดู Election หรือการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ
ส่วนใน part ที่สองนะครับทุกๆคนเนี่ยคงจะสงสัยกันแน่นอนครับว่าเวลาที่เราป่วยหรือว่าเรามีโรคประจำตัวเนี่ยสามารถทำประกันสุขภาพได้ไหมบริษัทประกันเนี่ยเขาจะรับประกันเราหรือเปล่านะครับเรามีคำตอบให้ในคลิปนี้ครับ
และใน part สุดท้ายครับ เช่นเคยครับ เราจะไปพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับ ซึ่งจะเอาโรคไตเนี่ยแหละมาอธิบายให้เราฟังแบบถึงพริกถึงขิงครับว่าเฮ้ยมีวิธีการดูแลรักษายังไง อาการเบื้องต้นในการสังเกตเป็นยังไง และนวัตกรรมใหม่ๆในการรักษาโรคไตตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ยังต้องรักษาแบบเดิมอยู่ไหม มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ วันนี้ไปติดตามกันครับ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสองคนด้วยนะครับมาที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับคุณการสำหรับการประชุมนโยบายงานเงินของ ECB นะครับหรือว่าธนาคารกลางยุโรปนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า
ครับ
ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งที่สองแล้วครับ อีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวดอกเบี้ยนโยบายของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ซึ่งเราเนี่ยคาดว่าในการประชุมอีกสองครั้งที่เหลือของปีนี้เนี่ยครั้งหน้าครับเขาน่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ย เพราะว่าระยะเวลาในการประชุมเนี่ยเขาก็ห่างกันนิดเดียวครับประมาณสักห้าสัปดาห์ แต่ว่าในช่วงสิ้นปีครับในเดือนธันวาคมน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยอีกสักครั้งหนึ่งอีกสัก ศูนย์จุดสองห้า นะครับก่อนที่จะปิดปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยไปด้วยอัตราดอกเบี้ย สามจุดสองห้า นะครับซึ่งก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับตลาดก็จับตามองกันเลยครับว่า ECB เนี่ยเขาจะประกาศอะไรยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้ครับจริงๆเนี่ยในวันสองวันนี้นี่แหละ fed เนี่ยเขาก็มีการประชุมเหมือนกันนะครับที่จะลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับซึ่งณวันนี้ครับตลาดทั่วโลกก็คาดว่าในสัปดาห์นี้แหละในการประชุมรอบนี้แหละ fed ก็จะลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
ใช่แล้วครับ ซึ่งถ้าไปดูภาพรวมที่เกิดขึ้นจริงๆ
อืม
คือธนาคารกลางสำคัญสำคัญอย่างยุโรปเนี่ยเขาลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งที่สองแล้ว
อืม ครับ
นะครับ แต่ว่า fed หรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยเขายังไม่ได้มีการ cut ดอกเบี้ยครั้งแรกลงมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเริ่มมี
ครับ
gap ที่เริ่มห่างกันแล้วนะครับ ดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ขณะที่ยุโรปตอนนี้หลังจาก cut ลงมาเป็นครั้งที่สองเนี่ยจะเหลือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จริงๆ ถ้าไปมองดูตลาดเมื่อคืนนี้ตอนที่
อืม
ECB เขา cut ดอกเบี้ยครั้งที่สองเนี่ยสินทรัพย์ที่ขยับตัวแรงที่สุดก็น่าจะเป็นทองคำ
ครับ
นะครับคงมีสองประเด็นหลักที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเรื่องของการ
อืม
cut ดอกเบี้ยของ ECB ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของที่จีนตอนนี้ก็คือกลับมาสามารถซื้อทองคำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็เลยกลายเป็นสินทรัพย์ที่ perform ได้ดีมากๆในช่วงคืนที่ผ่านมานะครับและ
อืม
ECB ครับเขายังมองว่าอ่าตอนนี้เขามองว่าอัตราเงินเฟ้ออาจจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาละ
ครับ
นะครับบนคาดการณ์เนี่ยเขาคิดว่าด้วย speed ในการลดดอกเบี้ยแบบที่เขากำลังจะทำเนี่ยมันจะสามารถทำให้เงินเฟ้อเข้าสู่เป้าหมายระยะยาวของเขาได้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าไปดูคาดการณ์ในสิ้นปีนี้ ECB ก็มองว่าเงินเฟ้อเขาน่าจะเหลือสัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับและในปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะเหลือ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วไปจบ สองพันยี่สิบหก ที่ราวๆ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคือ target long term
อืม
นะครับไม่ใช่ปัญหาของ ECB นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการดำเนินนโยบายของ ECB เองจะคล้ายๆกับ FED ก็คือเป็น data dependent ก็คือขึ้นอยู่กับตัวเลขในแต่ละการประชุมนี่แหละนะครับว่าเอ๊ะอะไรมีปัญหา
ครับ อ่า
factor ไหนที่มีประเด็นที่ต้อง concern นะครับและเอาตัวเลขเหล่านั้นมาดูกันอีกทีว่าเอ๊ะการดำเนินนโยบายจะคงดอกเบี้ยจะลดดอกเบี้ยก็ดูกันตามตัวเลขที่ออกมาครับบอสครับ
ใช่แล้วล่ะครับและสำหรับ fed นะครับที่เขามีการประชุมกันในสัปดาห์นี้เนี่ยตลาดเนี่ยไม่ได้คิดแล้วว่า fed จะลดหรือไม่ลดแต่เขากำลังคิดว่าจะลดเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ยากมากจริงๆครับที่จะคลาดเคลื่อนว่าจากลดดอกเบี้ยกลายเป็นไม่ลดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องมาติดตามกันครับว่าเขาจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือดีไม่ดีเนี่ยบางค่ายก็บอกว่าหรือจะลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าสำหรับธนาคารทิสโก้เราครับคิดว่าในครั้งนี้นะครับน่าจะลดดอกเบี้ยสัก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับแล้วก็ในการประชุมอีกสองครั้งที่เหลือในปีนี้ที่ไม่นับสัปดาห์นี้นะครับจะลดอีกครั้งละ ศูนย์จุดสองห้า นะครับเพราะฉะนั้นก็รวมเป็นว่าทั้งปีนี้ลดดอกเบี้ย ศูนย์ จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ
ใช่แล้วครับ ซึ่งด้วยมุมมองของเราเองนะครับ ก็คงมองว่าการที่ FED ลด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ตลาดส่วนใหญ่เขามองกันเนี่ยก็คงเป็น scenario ที่ดีที่สุดนะครับ
อ่า
เพราะถ้าย้อนกลับไปจากการลดดอกเบี้ยครั้งแรกของ FED นะครับ ตลาดหุ้นหรือ risky asset เนี่ยมักจะ perform ได้ดี
ใช่แล้วครับ
แต่กลับกันครับ ถ้าเขาดันลดแรงนะครับก็คือลด
อืม
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในครั้งเดียวเนี่ยมันอาจจะ imply ให้กับตลาดรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติบนตัวเลขเศรษฐกิจหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเป็น scenario นั้นจากสถิติที่เราไปดูมาก็คือ risky asset อาจจะ perform ไม่ดีเท่าไหร่หลังจากนั้น
อ่าครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้นะครับ เนื่องจากตัวเลขมันยังไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
แล้วทุกคนก็มองตรงกันว่าเออ FED ลดดอกเบี้ยแน่ เราก็เลยมองว่า base case ที่ควรจะเป็นที่สุดนะครับ คือการที่ FED ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมที่กำลังจะถึงนี้ครับ
ใช่แล้วล่ะครับไปต่อกันในเรื่องที่สองดีกว่าครับคุณการในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีอีกหนึ่งประเด็นครับที่ทั่วโลกเขากำลังจับตามองกันนะครับนั่นก็คือ
อ่า
เรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักต้นเดือนพฤศจิกาประมาณสักวันที่ห้านะครับแต่ว่าในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขามีการดีเบตกันนะครับ
ครับ อ่า
ระหว่างคุณกัมลาแฮร์ริสแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยดุเดือดมากนะครับเป็นการโต้วาทีระหว่างทั้งสองฝ่ายนะทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีการหยิบยกเรื่องต่างๆว่าอ่ะเรื่องนั้นไม่ดีเพราะเธอนะเรื่องนี้ไม่ดีเพราะเธอนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยเก็บประเด็นบางส่วนครับมาเล่าให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยฟังกันครับว่าเขาคุยอะไรกันในเรื่องสำคัญสำคัญอย่างเช่นเรื่องของเศรษฐกิจและนโยบายต่างประเทศครับ
ครับ ใช่แล้วครับ คราวนี้ถ้ามาดูประเด็นในด้านเศรษฐกิจก่อนนะครับ
อืม
ถ้าในมุมของนักลงทุนอย่างเราๆกันเองครับ
ครับ
ถ้ากางนโยบายของแต่ละฝั่งมานะครับ ก็ต้องบอกว่าในฐานะนักลงทุนเองคงชอบฝั่งทรัมป์มากกว่า
อืม
ซึ่งในด้านของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ถ้าดูในภาพรวมเนี่ยคือเขาตั้งใจจะลดภาษีนิติบุคคลตรงๆเลยนะครับ
อืม
จากตอนนี้ที่เก็บอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ คาดว่าจะลงไปเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เขาจะตั้งภาษีนำเข้านะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เก็บอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คาดว่าถ้าเป็นจีนนะครับ
อืม
จะเก็บเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ในอีกมุมหนึ่งครับของคุณกัมลาแฮร์ริสนะครับเขาก็ต่างกันกับคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับเพราะว่าเขาอยากจะขึ้นภาษีนะครับตัวนี้เป็นภาษีนิติบุคคลนะครับจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบัน
ฮะ
เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในอีกมุมหนึ่งครับเขาก็บอกว่าแต่เขาอยากจะสนับสนุนประชาชนคนชั้นกลางรวมถึงธุรกิจขนาดเล็กนะครับโดยการที่สำหรับคนชั้นกลางเนี่ยเขาจะลดภาษีให้ หกพัน ดอลลาร์ส่วนธุรกิจขนาดเล็กนะครับหรือว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาจะลดให้ ห้าหมื่น ดอลลาร์เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าในมุมของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะสนับสนุนธุรกิจขนาดใหญ่นะครับอาจจะสนับสนุนในมุมของตลาดหุ้นเยอะกว่าแต่ว่าถ้าเป็นในมุมของประชาชนหรือว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยอาจจะเป็นคุณกัมลาแฮร์ริสที่สนับสนุนเยอะกว่านั่นเองครับ
ใช่แล้วครับ ในด้านของนโยบายต่างประเทศแน่นอนครับ
อืม
ตอนนี้คงคุยกันแบบเข้มข้นในเรื่องของสงครามเป็นหลักนะครับ
อืม
ด้านคุณทรัมป์เองเขาก็บอกว่าเฮ้ยสงครามอ่ะจริงๆเขาสนิทกับทั้งประธานาธิบดีของยูเครนนะแล้วก็สนิทด้วยกับประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเขาสามารถต่อสายตรงได้เพื่อให้การเจรจามันออกมาแบบละมุนละม่อมที่สุด
อืม
นะครับส่วนถ้าไปมองดูฝั่งคุณกัมลาแฮร์ริสเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงนโยบายด้านสงครามแบบตรงๆขนาดนั้นนะครับเขาก็แค่อยากจะให้ตอนนี้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นที่อิสราเอลกับฮามาสเนี่ยเขาอยากจะให้ทำข้อตกลงหยุดยิงกันปล่อยตัวประกันได้แล้วนะครับแล้วก็สงบศึกกันสักทีนะครับโดยมุมของทั้งสองฝ่ายเนี่ยจริงๆแล้วก็ถ้ามองในมุมความ
อืม
aggressive หรือความแข็งกร้าวเนี่ยคิดว่าด้านสงครามเองทางคุณทรัมป์ก็น่าจะแข็งกร้าวด้านสงครามมากกว่าครับ
ครับ ใช่แล้วครับซึ่งหลังจากงานดีเบตเนี่ยเราก็ไปดูว่าเอ๊ะแล้วโพลหรือว่าคะแนนของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนที่เขาจะดีเบตกันเนี่ยคะแนนเนี่ยเรียกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลยคนละครึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากดีเบตกันเนี่ยคุณกมลาแฮร์ริสคะแนนนำขึ้นมาอยู่ที่
ครับ
หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่วนของคุณทรัมป์เนี่ยอาจจะลดลงไปนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมองว่าในมุมของการดีเบตเนาะคุณกมลาอาจจะได้ชัยชนะในครั้งนี้ไปนะครับแต่แน่นอนครับว่าในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยมันก็อาจจะยังมีการดีเบตอีกนะครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้งจริงในเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับซึ่งถ้า break down แตกรายละเอียดในมุมของโพลแล้วกันครับให้ดูว่าจริงๆแล้วหกสิบสาม
อืม
สามสิบเจ็ดเนี่ยเขาชอบนะครับมุมไหนของทรัมป์เขาชอบมุมไหนของคุณกัมลาแฮร์ริสมากกว่านะครับก็ต้องบอกว่าในฝั่งรีพับลิกันหรือคุณทรัมป์เองนะครับนโยบายด้านเศรษฐกิจเป็นมุมที่หลายๆคนชอบมากกว่านโยบายของคุณแฮร์ริสแน่นอนครับการลดภาษีนิติบุคคลนะครับ
ครับ อ่า ครับ ครับ
ถ้ามามองในฝั่งของเดโมแครตบ้างนะครับก็คงเป็นเรื่องของการปกป้องประชาธิปไตย
ครับ
แล้วทางด้านคุณกัมลาแฮร์ริสเนี่ยก็ยังเด่นมากกว่าในเรื่องของด้านจริยธรรมอย่างเรื่องเรื่องการทำแท้งครับซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ยังคงเทใจนะครับไปให้คุณกัมลาแฮร์ริสมากกว่าครับ
ครับ อ่า นอกจากนั้นนะครับในมุมของธนาคารทิสโก้เนี่ยเราก็มีการลองทำ scenario มาว่าถ้าสภาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสภาบนสภาล่างเนี่ยหรือรวมถึงว่าใครเนี่ยที่ได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยสินทรัพย์อะไรบ้างหรือว่าการลงทุนแบบไหนที่จะได้ผลดี
อ่า
อ่านะครับก็เรียกว่าเป็นคัมภีร์เลยนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับก็จริงก็ตามรูปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าดีสุดเลยนะครับก็คือฝั่งของคุณทรัมป์เนี่ยฝั่งริพับลิกันเนี่ยครองทั้งสองสภาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายหลักนะครับอย่างที่เราสองคนได้เล่าไปนะครับเรื่องของการลดภาษีเรื่องของการเพิ่มภาษีศุลกากรนะครับรวมถึงลดความเข้มงวดของภาคธุรกิจไม่ว่าจะเป็นฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับฝั่งของการลงทุนในตราสารหนี้รวมถึงค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะแข็งแกร่งหรือว่าดีขึ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเช่นเดียวกันกับหุ้นในขนาดกลางหรือขนาดเล็กนะครับก็จะได้ประโยชน์จากประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าในมุมนึงนะครับถ้าฝั่งของเดโมแครตเนี่ยครองทั้งสองสภาเนี่ยนโยบายหลักๆของเขาอย่างที่เราได้เล่าไปเช่นเดียวกันนะครับเพิ่มภาษีนิติบุคคลเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการเก็บภาษีนำเข้าเฉพาะกลุ่มเพิ่มเติมด้วยนะครับก็เรียกว่าการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยตัวของบอนด์ยิลด์เนี่ยอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นมาได้นะครับในขณะที่การลงทุนในช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของตลาดหุ้นสหรัฐหรือว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในมุมนักลงทุนเนี่ยผมก็คิดว่าลึกๆเนี่ยอาจจะเชียร์ฝั่งของทรัมป์มากกว่า
อ่า
นะครับเพราะสุดท้ายมันก็อาจจะเกี่ยวกับเงินในกระเป๋าของเราเองนี่แหละครับผม
ใช่แล้วครับ แต่ว่าถ้ามามองในมุมที่น่าจะเป็นคำถามมากที่สุดครับ
อืม
ก็คือเรื่องของการที่มันออกมาเป็นรัฐบาลผสม ไม่ว่าจะเป็นคุณทรัมป์ได้หรือว่าคุณแฮร์ริสได้
ครับ ครับผม
นะครับ คือถ้าไปมองในมุมของถ้าออกมาเป็นรัฐบาลผสมจริงๆนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าอันที่บวกกับตลาดหุ้นมากกว่า มันคือการที่คุณแฮร์ริสได้
อ่า
อ่านะครับ เพราะถ้าคุณทรัมป์ได้ในในในฝั่งที่เป็นรัฐบาลผสมเนี่ยเขาอาจจะดันนโยบายในการลดภาษีนิติบุคคลไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้บวกกับตลาดหุ้นมากขนาดนั้นครับ
อ่าจริงครับ
แต่ว่าถ้ามาดูนโยบายของฝั่งคุณแฮร์ริสเนี่ยจะเห็นว่าถ้าคุณแฮร์ริสได้แบบนโยบายผสมเนี่ยสิ่งที่ออกมาคือมันจะลดความเข้มงวดในภาคธุรกิจนะครับแล้วก็เก็บ
อืม
tariff แบบเฉพาะกลุ่มอย่างเงี้ยตลาดหุ้นสหรัฐก็ยังไปต่อได้นะครับขณะเดียวกันก็มองว่าถ้าคุณทรัมป์ได้แต่เป็นรัฐบาลผสมเนี่ยค่าเงินดอลลาร์นะครับเนื่องจากเขาเป็น American First ไงนะครับค่าเงินดอลลาร์ก็น่าจะแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วทำให้หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กของในสหรัฐเนี่ยน่าจะได้รับประโยชน์ไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็น
ครับ
scenario ที่อาจจะมีคำถามเยอะนะครับแล้วคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นจริงเพราะว่าตอนนี้ดูจากโพลแล้วมันสูสีกันพอสมควร
อืม อ่า
นะครับอันนี้ก็เป็น scenario ต่างๆที่เราหยิบยกมาให้ดูสำหรับการเลือกตั้งที่กำลังจะถึงในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
ซึ่งในช่วงก่อนการเลือกตั้งนะครับเราก็ลองไปดูมาว่าแล้ว performance ล่ะในตัวของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนการเลือกตั้งนะครับในหลายๆรอบการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐเขาค่อนข้างจะผันผวนมากกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เรื่องของการลงทุนก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับก็จริงๆเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับเพราะว่าหลายๆคนคงคิดเห็นต่างกันนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อ่าใช่
action มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนทีเดียวว่าเฮ้ยซื้อหุ้นสหรัฐไปเลยหรือว่าขายหุ้นสหรัฐไปเลยนะครับทุกคนก็คงยังรอผลการเลือกตั้งเป็นหลักว่าเอ้ยใครจะได้นโยบายแต่ละคนมันต่างกันอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นพอเห็นความชัดเจนหลังจากการเลือกตั้งเขาค่อยเลือก action ที่เป็นทิศทางอีกทีหนึ่งว่าเขาจะซื้อหุ้นหรือว่าจะขายหุ้นหลังจากนั้นครับ
ใช่แล้วล่ะครับ เอาละครับเราไปในช่วงที่สองกันดีกว่าครับคุณการผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอาจจะเคยสงสัยกันว่าถ้าเรามีโรคประจำตัวเนี่ยเราสามารถทำประกันสุขภาพได้ไหมประกันเนี่ยจะรับประกันเราหรือเปล่าหรือว่าจะมีการยกเว้นหรือว่ามีเงื่อนไขเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับในช่วงหน้าไปชมกันได้เลยครับ มีโรคประจำตัวอยู่แล้วทำประกันสุขภาพได้ไหม
คำตอบคือทำได้ครับ พอเรามาคุยกันถึงเรื่องนี้อ่าก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่มีโรคประจำตัวขอเอายกตัวอย่างแบบเคสที่ตอนนี้มันมีเทรนด์มีกระแสแล้วกันก็คือคนที่เป็นโรคเบาหวานมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับคราวนี้คำถามที่วิ่งกลับมาหาเราก็คือว่าแล้วคนที่เป็นโรคเบาหวานปกติแล้วเขาทำประกันได้ไหม
ครับ อืม อืม
อ่าก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในวงการประกันสมัยนี้คือแต่ก่อนมันอาจจะยากนิดนึงสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ย
ครับ
บางประกันนะครับเขาอาจจะไม่รับเลยนะครับแต่ตอนนี้พอเขาเริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยมันเริ่มมีกระแสเริ่มมีกลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยที่มีโรคประจำตัวแล้วเป็นกลุ่มค่อนข้างใหญ่
ครับ
นะครับคราวนี้เขาเริ่มเห็นช่องทางว่าเอ้ยหรือว่าเราจะสามารถออกแบบประกันนะครับให้เหมาะกับคนเหล่านี้ได้ นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาเพื่อรองรับกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานเป็นต้นนะครับคราวนี้มันคงได้แหละนะครับคำตอบคือได้แต่มันคงมีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งเราอาจจะต้องไปดูในรายละเอียดนิดนึงว่าเอ้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้บอสจะเล่าให้ฟังว่าถ้าในกรณีของคนที่เป็นโรคประจำตัวเนี่ยเออมันมีอะไรที่ต้องระวังบ้างมีอะไรที่ต้องดูบ้างครับบอสครับ
ใช่แล้วล่ะครับ ถ้าเราย้อนความไปสักนิดนึงก่อนนะครับว่าเราทำประกันสุขภาพเพื่ออะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยทำประกันสุขภาพเพื่อจะให้บริษัทประกันเนี่ยคุ้มครองเราเวลาที่เราเจ็บป่วยใช่ไหมครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะทำประกันสุขภาพก่อนที่เราจะป่วยจริงนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นฐานเนี่ยก็คือวันนี้เรายังไม่ป่วยแหละ แต่ว่าเรากลัวว่าอนาคตเราจะป่วย เราก็เลยทำประกันสุขภาพวันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นครับ ในกรณีที่เรามีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยแน่นอนครับว่าเวลาที่เราสมัครประกันเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องแถลงทุกอย่างตามความเป็นจริง
ครับ
ถ้ามีโรคประจำตัวก็ต้องบอกว่ามีโรคประจำตัว ถ้าไม่มีก็คือไม่มีนะครับ แต่ว่าโดยปกติเนี่ยถ้าเรามีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยบริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะอาจจะเอ๊ะโรคประจำตัวที่เรามีเนี่ยมันร้ายแรงไหมมันสามารถนำไปสู่โรคอื่นๆได้หรือเปล่านะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้คุณการบอกว่าโรคเบาหวาน จริงๆโรคเบาหวานเนี่ย
อ่า
มันสามารถลิงก์ไปหลายโรคได้มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคตับ โรคไตนะครับ หรือว่าโรคหัวใจเองก็สามารถลิงก์ไปจากโรคเบาหวานได้นะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยแน่นอนเขาว่าบริษัทประกันเนี่ยเขาก็ต้องรู้แล้วแหละว่าคนเนี้ยมีความเสี่ยง เขาก็อาจจะมีการออกแบบ Product สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับ บางเคสครับอาจจะเพิ่มเบี้ย เราเนี่ยให้ความคุ้มครองคุณปกติเลยนะ แต่ว่าขอเก็บเบี้ยเพิ่มได้ไหม เพราะไหนๆคุณก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย ในมุมของบริษัทประกันเนี่ยเขาก็ขอเบี้ยเพิ่มขึ้นสักหน่อยนึงนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็โอเคแหละ ผมว่ามันก็โอเคนะที่เราจะมีการจ่ายเบี้ยที่แพงขึ้นกว่าคนอื่นหน่อย แต่ว่าก็ได้รับความคุ้มครองอย่างเต็มที่นะครับ หรือบางเคสครับเขาก็อาจจะมีการให้ความคุ้มครองนี่แหละ แต่ขอยกเว้นบางโรคหน่อย อาจจะยกเว้นโรคที่สืบเนื่องจากโรคเบาหวานอะไรแบบนี้นะครับ
อ่าครับ
อาจจะยกเว้นแต่ว่าถ้าเป็นโรคอื่นๆเนี่ยเขาก็ยังให้ความคุ้มครองอยู่นะ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยในรูปแบบหรือเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้าง flexible มากนะครับ หรือว่าบางคนครับถ้ามีโรคประจำตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเบาหวานแบบขั้นรุนแรงหน่อย หรือว่าบางทีอาจจะเป็นแบบโรคร้ายแรงอย่างโรคหัวใจอย่างเงี้ยครับเขาก็อาจจะไม่ได้รับประกันก็ได้นะครับ แต่ผมก็คิดว่าควรที่จะมีการพูดคุยหรือว่ามีการสมัครในหลายๆบริษัทประกันหน่อยนะครับ เพราะว่าในแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีความสามารถในการรับความเสี่ยงหรือว่าในแต่ละพอร์ตประกันของเขาเนี่ยก็อาจจะรับลูกค้าได้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเราสมัครหลายที่ได้เนี่ยเราก็จะมีตัวเลือกแล้วอ่ะบางที่รับบางที่ไม่รับ บางที่มีเงื่อนไข บางที่ไม่มีเงื่อนไขเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกได้นั่นเองครับ
ใช่แล้วครับซึ่งประเด็นที่เราควรที่จะสนใจเป็นหลักก็เวลาถ้าเราสมัครเข้าไปในบางบริษัทประกันเนี่ยหลักๆก็คงเป็นเบี้ยเพิ่มไหม
ครับ อืม
นะครับหรือเบี้ยเท่าเดิมระยะเวลารอคอยต้องเพิ่มไหมหรือว่าระยะเวลารอคอยก่อนที่จะเคลมได้เนี่ยเป็นเท่าเดิม
ครับ อ่าครับ ครับ
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเงื่อนไขเพิ่มเติมการยกเว้นบางโรค
ใช่ครับ
นะครับอันเนี้ยก็คือ สองสาม ประเด็นที่เราอาจจะต้องดูนิดนึงว่าถ้าเราสมัครประกันแล้วมันดันได้แล้วนะครับอะไรบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงจากเงื่อนไขของกรมธรรม์ปกติ อ่าแต่ว่าโดยภาพรวมครับก็คิดว่าลองสมัครไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราแถลงตามความเป็นจริงสิ่งที่เราเป็นจริงๆเนี่ยเพราะเนื่องจากแต่ละคนเนี่ยมันมีโรคไม่เหมือนกันนะครับค่าสุขภาพต่างๆที่ไม่เหมือนกันบางทีบริษัทประกันเขาพิจารณาแล้วเขาอาจจะคิดว่าเอ๊ะความเสี่ยงสำหรับเขาเนี่ยเขารับได้
อืม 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 ครับ
นะครับแล้วก็จะอนุมัติการสมัครของเราในกรมธรรม์นั้นๆได้ครับบอสครับ
ใช่แล้วละครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับลองสมัครดูก่อนไม่แน่นะครับบริษัทประกันเนี่ยก็อาจจะให้ความคุ้มครองตามปกติเลยก็ได้นะครับ แล้วในช่วงถัดไปแล้วคุณการเราเอาอะไรมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านกันครับ
แน่นอนครับในสัปดาห์นี้ครับเราจะชวนคุณหมอผู้เชี่ยวชาญคุยถึงเรื่องการรักษาโรคไตโดยเฉพาะนวัตกรรมต่างๆในการรักษาโรคไตสมัยนี้ครับตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วนะครับมีอะไรที่เราควรจะต้องติดตามบ้างและวิธีการดูแลรักษาโรคไตควรจะทำยังไงครับวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาอยู่กับเราแล้วครับถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ
อืม อืม
ครับ สวัสดีครับ นายแพทย์ธนาธงศรีคำนะครับ เป็นอายุรแพทย์โรคไตนะครับ ปฏิบัติงานอยู่ที่ภาควิชาสรีรวิทยาคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ออกตรวจผู้ป่วยที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับ ครับถ้าเป็นโรคไต ไตวายเฉียบพลันนะครับ ก็คือว่าหลักการก็คือต้องพยายามหาต้นเหตุที่มันทำให้ไตมันเสื่อมลงนะครับ คือในเคสที่เราสามารถหาต้นเหตุได้แล้วแก้ทันเนี่ยมีโอกาสที่ไตจะกลับมาฟื้น ดีที่สุดเลยในอุดมคติก็คือกลับมาฟื้นเท่าเท่าปกตินะครับ หรือว่าอย่างน้อยฟื้นกว่าเดิมเนี่ยก็จะดีมากแล้ว แต่ถ้าเป็นไตวายเรื้อรังหรือว่าโรคไตเรื้อรังเนี่ยพวกนี้ไตมักจะเกิดในระยะเวลานานจนกลายเป็นแผลเป็นไปแล้วฟื้นค่อนข้างยาก หลักการก็คือว่าประมาณสักส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะต้องอาศัยการปรับอาหารพฤติกรรมของผู้ป่วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ประมาณครึ่งๆเนี่ยอีกส่วนนึงก็จะเป็นการปรับยาโดยผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งซึ่งหายาที่มีประโยชน์ในการทำให้โรคไตเรื้อรังเนี่ยมันเสื่อมช้าๆ คือยังไงมันต้องเสื่อมแล้ว แต่ว่าให้มันช้าลงจนเข้าระยะห้าที่จะต้องบำบัดทดแทนไตไม่ว่าจะเป็นฟอกเลือด ผ่าตัดปลูกถ่ายไตหรือว่าล้างหน้าท้องเนี่ยให้เกิดสิ่งนั้นช้าที่สุดนะครับ โดยที่คนไข้ไม่ได้มีอาการที่ทุกข์ทรมานจากโรคครับผม ครับผมก็คืออย่างอย่างที่อย่างที่เรียนไปในเรื่องของอาการของโรคไตนะครับ คือโรคไตเรื้อรังเนี่ยหรือว่ายังไงก็ตามเนี่ย ไม่ควรรอจนมีอาการ คือถ้ามีอาการชัดเจนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเข้าระยะหลังๆเวลาจะเป็นระยะสี่ระยะห้าซึ่งบางทีมันแก้ไม่ทัน concept ของโรคไตก็คือว่าพบเร็วรักษาเร็ว มันจะสามารถที่จะยืดยืดเวลาความเสื่อมได้ไปได้อีกค่อนข้างนานนะครับ ยิ่งมาเจอตอนระยะสองระยะสามเนี่ยชอบมาก มาเจอตอนสี่ก็เริ่มเครียดละระยะสี่แต่ถ้ามาเจอตอนระยะห้านี่ก็ว่าโอ้โหมันก็สู้กันหนักมาก ซึ่งเราจะรอจนกว่ามีอาการชัดๆเนี่ยมันมันไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะมันมักจะเป็นระยะที่ค่อนข้างเยอะแล้ว ดังนั้นถามว่าอะไรที่จะเจอได้ตั้งแต่ระยะต้นๆก็คืออย่างที่กล่าวก็คือการตรวจเลือด ซึ่งก็ยังช้าเลยดีที่สุดคือการตรวจปัสสาวะแล้วเจอว่ามีไข่ขาวหรือโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะครับ ซึ่งไอไอการตรวจตรงเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยการใช้ตรวจแถบตรวจปัสสาวะแบบพื้นฐานเนี่ยมันก็ยังไวไม่พอครับมันจำเป็นที่จะต้องตรวจโดยโดยโดยดูปริมาณโปรตีนหรือไข่โปรตีนไข่ขาวเนี่ยในปัสสาวะอย่างละเอียดซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยในโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลผมใช้คำว่าเกือบหมดแล้วกันสามารถตรวจได้แล้วนะครับสามารถตรวจได้แล้วเพียงแต่ว่าก็ก็ราคาจริงๆก็ไม่ได้ถึงกับแพงมากแต่ก็ต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาล ของตัวเองไม่ได้เป็นอยู่ในทีมที่คิดค้นของนวัตกรรมของทางจุฬาอันนั้นแต่ว่าจุดประสงค์ก็คือว่าทำแถบคล้ายๆแบบแถบตรวจโควิดซึ่งไปตรวจเองที่บ้านได้แบบนี้แต่อันนี้ก็คือตรวจไอ้ที่บอกว่าโปรตีนรั่วในปัสสาวะเบื้องต้นนี่แหละนะครับก็อันนี้ก็จะทำให้หนึ่งสะดวกขึ้นทำได้เองที่บ้านตรวจได้บ่อยๆบางทีไม่ต้องไปต่อคิวแต่ว่าสำหรับท่านที่เออไม่สะดวกจริงๆก็จริงๆแลบเนี้ยก็ก็เรียนว่าในโรงพยาบาลเนี่ยก็ก็มีแล้วสามารถที่จะคัดกรองที่โรงพยาบาลก็ได้แต่แต่ที่บ้านก็แน่นอนว่าก็สะดวกกว่าอะไรแบบนี้ครับ ครับก็แต่อันนี้จะเป็นคนกละกลุ่มกันแล้วนะฮะก็คือกลุ่มที่ระยะต้นๆยังยังยังไม่มีอาการเนี่ยเขาก็จะไปเริ่มคัดกรองเช่นตรวจปัสสาวะแบบแต่ที่กล่าวเมื่อกี้นะครับแต่อันนี้คือหมายถึงว่าสำหรับคนที่เข้าระยะห้าที่การกรองน้อยมากๆแล้วมักจะต่ำกว่าสิบถึงต่ำกว่าห้าอะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องบำบัดทดแทนไตไม่ว่าจะเป็นฟอกเลือดล้างหน้าท้องนะครับหรือว่าปลูกถ่ายไตซึ่งดีที่สุดเนี่ยนะครับแต่สำหรับกลุ่มที่เลือกในระหว่างระหว่างรอผ่าตัดปลูกถ่ายไตเนี่ยกลุ่มที่เลือกวิธีฟอกเลือดอันนี้เราจะโฟกัสคนนี้นะฮะเราจะโฟกัสกลุ่มที่เลือกวิธีการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราก็คือฟอกเลือดมันมีมาหลายสิบปีแล้วนะฮะแต่ว่ามันก็พัฒนาเทคโนโลยีมาเรื่อยๆนะครับคือคือโดยโดยจุดประสงค์ของทีมทีมที่ดูเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เขาก็จะขอแค่ว่าการเอาเอาเลือดออกมาล้างเนี่ยโดยใช้เครื่องเครื่องเครื่องยนต์เนี่ยนอกตัวเนี่ยเอ่อ ถ้าดีที่สุดคือมันต้องเอาของเสียออกให้ได้มากที่สุดเท่ากับไตไตเราอ่ะคือไตที่มันทำงานแบบเป็นเนื้อไตสดๆอย่างเงี้ยนะครับคือในอดีตเนี่ยการกรองการฟอกเลือดแบบเก่าๆแบบตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้คำว่า conventional hemodialysis ก็คือ conventional ก็คือเป็นเทคโนโลยีแบบเออตั้งแต่แรกเริ่มปรับมาเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยนะครับซึ่งแบบนั้นเนี่ยมันจะเอาของเสียออกได้อย่างน้อยก็ทำให้อาการดีขึ้นแต่ยังไม่ดีที่สุดเพราะว่ามันจะมีของเสียอยู่บางแบบที่ ฟอกเลือดด้วยวิธีเก่าๆเนี่ยมันก็ยังไม่ออกมันก็ยังเอาไม่ออกออกจากตัวไม่ได้มันยังค้างอยู่ในตัวต่างจากเราที่มีไตปกติเนี่ยมันยังเอาเอาของเสียทุกแบบออกได้นึกภาพไหมครับปัจจุบันเนี่ยเขาก็เลยพยายามหาเทคนิคต่างใหม่ๆในการฟอกเลือดเนี่ยมาเอาของเสียตัว ตัวยากๆเอาออกให้ได้มากที่สุดก็เลยเป็นที่มาอย่างที่อย่างที่คุณเฟียสได้เรียนก็คือว่าเช่น hemodiafiltration หรือว่าออนไลน์ เอส ดี เอฟ ที่ที่หลายๆสถานพยาบาลเขาจะใช้คำโปรโมทว่าออนไลน์ฟอกเลือดออนไลน์คือฟอกเลือดออนไลน์ไม่ได้แปลว่าเปิดอีเมลแล้วเปิดไลน์อยู่ที่บ้านแล้วแล้วฟอกเลือดมันเป็นไปไม่ได้นะฮะมันมันไม่ใช่ออนไลน์ในลักษณะ อินเทอร์เน็ตแบบนั้นแต่ว่าหมายถึงว่ามาฟอกนี่แหละแต่ว่าอุปกรณ์ที่เอาเนี่ยมันจะมีการ ใช้ตัวกรองร่วมกับเทคนิคการฟอกที่เอาของเสีย ตัวใหญ่ขึ้นออกจากร่างกายได้เทียบกับแบบแบบโบราณซึ่งแบบใหม่เนี่ยเพิ่งมีงานตีพิมพ์ไปปีที่แล้วกลางปีที่แล้วนะครับแต่จะครบหนึ่งปีแล้วล่ะว่าการฟอกแบบใหม่คือออนไลน์เนี่ยออนไลน์ hemodiafiltration หรือออนไลน์ เอส ดี เอฟ เนี่ยเทียบกับการฟอกเลือดแบบเก่าเนี่ยลดอัตราการเสียชีวิตได้จริงๆคือมันอาจจะดูเล็กน้อยคือประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็คือลดได้ก็คือลดได้ นะฮะก็ทำให้อาการต่างๆของคนไข้ดีขึ้นแต่มันมีข้อจำกัด ในทางเทคนิคเยอะอยู่นะครับคือ ออนไลน์ ดีจริงๆแต่ว่าต้องทำในที่ที่เชี่ยวชาญคือบางที่เนี่ย คิดแต่จะทำไม่ได้คิดแต่จะทำออนไลน์ไม่ได้เพราะว่าการเอาของเสียออกได้มากขึ้นมันแลกมาด้วยกับ เลือดเนี่ยก็จะสัมผัสกับ กับฝั่งน้ำยาฟอกไตได้มากขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นถ้าเป็นที่ที่อยากจะทำออนไลน์แต่น้ำเขาไม่สะอาดเนี่ยผลเสียมากกว่าผลดีเพราะว่าแทนที่ของเสียเราออกก็จริงแต่ของสกปรกจากน้ำยาในระบบเนี่ยก็เข้าเลือดได้เช่นเดียวกันนะครับก็ฉะนั้นเนี่ยจะอยากออนไลน์ก็ดีแต่ก็ต้องเป็นออนไลน์ในที่ที่ระบบน้ำสะอาด มีความเชี่ยวชาญในการดูแลรวมถึงเส้นฟอกเลือดเราต้องเอื้อที่จะทำให้เกิดการฟอกแบบแบบ แบบเต็มศักยภาพของเขาด้วยครับ คือในแง่ของสิทธิ์เนี่ยบางกองทุนเนี่ยมันจะมีอยู่บางกองทุนเนี่ยเขาเขาจะมองว่า ยังไงก็ต้อง cover ก็ก็คือคนไข้ต้องไม่ออกเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่ไม่แตะถึงแล้วกันแต่ว่าเท่าที่เห็นนะครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดจะเอา option ออนไลน์มาเพิ่มเนี่ยเขาก็มักจะเก็บเพิ่มในราคาที่หลากหลายตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันเท่าที่เห็นนะครับแต่ว่าอันนี้ผมพูดเผื่อในท่านที่แบบว่าฟังแล้วเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโดนเหมือนโดนป้ายยาผมไม่ได้ตั้งใจจะป้ายยาผมพูดตามหลักวิชาการแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะออนไลน์แต่ว่างบประมาณเราไม่ถึงจริงๆเนี่ยแบบปกติแต่ทำอย่างคุณภาพดีสะอาดเนี่ยมันก็พอใช้ได้นะครับมันก็พอใช้ได้อะถ้าเราไม่ไหวคือโดยสรุปคือถ้าไหวก็ทำได้แต่ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆในแง่งบประมาณเช่นไปโดนคิดเพิ่มเงี้ยเราก็ทำในสิ่งที่เรามีให้ดีที่สุดเป็น conventional ก็ได้ conventional ก็ได้แต่ว่าเราก็ดูแลความสะอาดเอ่อฟอกอย่างถูกต้องคุมอาหารอย่างเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มันมันมันไม่ได้มันคือมันต่างกันประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะอย่างที่ผมเรียนนะครับก็เราก็ดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นเอาในส่วนนั้นได้ครับ ใช้คำว่ามีแต่ว่ายังเข้ายังไม่ได้เข้าไทยมากนักนะครับคือนอกจากออนไลน์แล้วปัจจุบันเนี่ยตัวกรองมันจะรูใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็คืออย่างที่บอกอะอยากเอาของเสียตัวใหญ่ออกให้ได้มากที่สุดอะไรแบบนี้เพื่อให้มันคือเขาอยากจะทำไงก็ได้ให้เครื่องฟอกไตอ่ะมันเหมือนไตเราจริงๆซึ่งซึ่งจากความพยายามในอดีตถึงปัจจุบันมันยังไม่มันยังแค่ใกล้แต่มันยังไม่ใช่ปัจจุบันคือตัวกรองก็ผลิตมารูใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีแนวโน้มในอนาคตคือเป็นตัวกรองตัวใหญ่ตัวกรองรูใหญ่ไม่ใช่ตัวใหญ่เดี๋ยวไปคาดหวังว่าไปเห็นจะต้องตัวใหญ่เบิ่มมันตัวเท่ากันแต่รูใหญ่รูใหญ่จริงแต่ว่าหลักการเหมือนกับออนไลน์คือถ้าเกิดน้ำไม่สะอาดน้ำในระบบน้ำไม่สะอาดใช้รูใหญ่มาก็กลายเป็นผลเสียก็พอของเสียก็กลับเข้าตัวเราได้เช่นเดียวกันอันนี้หนึ่งอันคือตัวกรองมันอาจจะเปลี่ยนลักษณะไปเรื่อยๆนะครับสองก็คือสิ่งที่ผมคาดหวังแต่อันนี้ต่างประเทศมันก็ยังไม่ไม่ถึงนะครับก็คือว่าเป็น พยายามทำเครื่องฟอกไตให้มัน compact ลงเรื่อยๆถ้า compact หมายถึงว่าพกพาได้นะมันมันจะมีมันจะมีเทรนด์ละเล่นเขาเรียกว่า wearable hemodialysis device ก็คือแทนที่จะเป็นเครื่องฟอกไตใหญ่ๆข้างตัวอะไรเงี้ยก็เล็กลงเล็กลงพกไปได้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ต่างประเทศก็ยังยังยังไม่ได้เริ่มกันกันจริงจังอีกอันหนึ่งที่เฝ้ารออยู่นะครับซึ่งมีอาจารย์ทางของประเทศไทยเนี่ยไปไปเรียนเยอะขึ้นแล้วก็คือเขาเรียกว่า home home dialysis home hemodialysis ก็คือแทนที่เป็นฟอกเลือดเนี่ยไม่ได้เป็นการล้างช่องท้องที่ทำที่บ้านได้อยู่แล้วนะครับฟอกเลือดที่โดยปกติต้องไปที่โรงพยาบาลเนี่ย มันมีเหมือนกันคือต่างประเทศเขาเขานำร่องไปแล้วก็คือทำที่บ้านเอาเครื่องไว้ที่บ้านเออแล้วก็สอนเทคนิคอะไรให้คนไข้ดูแลตัวเองตอนนอนก็กดกดฟอกแล้วตื่นมาก็ปิดอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าของไทยต้องต้องยอมรับว่ามีบ้างแต่ว่ายังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายแต่ก็ ลองจับตาดูแต่ว่าไอ้พวกใหม่ๆเหล่านี้เรื่องการเบิกจ่ายคงคงยังไม่ต้องพูดถึงอ่ะมันคงยังตามไม่ทันครับผม
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ The Advisor ใน อี พี นี้ครับ ถ้าทุกท่านชอบข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดตามและเป็นกำลังใจให้กับเราผ่านทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางภายใต้ชื่อ TISCO Advisory ได้เลยนะครับ
และช่องทาง website ดับเบิลยู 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 ดอท ทิสโก้เวลท์ ดอท คอม นะครับ รวมถึงถ้าท่านใดนะครับอยากจะเลือกซื้อกองทุนนะครับแบบไม่จำกัดค่ายเพียงแค่ไม่กี่นิ้วสัมผัสนะครับสามารถเข้าไปเจอกับ
อืม ครับ ครับผม
Application ของเราได้ที่ TISCO My Wealth ครับแน่นอนครับท่านสามารถไปขอข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเจ้าหน้าที่ของธนาคาร Tisco ทุกสาขารวมถึงโทรเข้ามาหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง หก สาม สาม หก ศูนย์ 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 กด สอง และกด สี่ ครับ
และในสัปดาห์หน้าครับจะเป็นเรื่องอะไรน่าสนใจแค่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ
ก่อนจากกันไปครับหากท่านชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเป็นค่าน้ำค่าขนมค่านมให้กับเราทั้งสองคนด้วยครับสัปดาห์นี้บอสและผมขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ